อันนี้เป็นสะพานที่ยกขึ้นลงนะคะ สำหรับเวลาเรือเข้ามา เขาก็จะเปิดสะพานปิดสะพานนะคะ เพราะเรือจะเข้ามาไป เป็นเรือสินค้าอะไรนะ เรือลำที่เป็นเรือ อันนี้สะพานซีแลนด์นะคะ เป็นสะพานที่ยาวมากๆนะคะ ข้ามไปฝั่งหนึ่งของทะเลนะคะ กำลังขึ้นสะพานนะคะ ดูนะ อันนี้เป็นสะพานที่เปิดได้ไหมป๊าป๊า
ได้ครับ
เป็นสะพานที่เปิดได้
มันจะเป็นทาง
สะพานที่ยาวมากเลย ออกไปอีกฝั่งหนึ่งของเนเธอร์แลนด์นะคะ ไปสู่ซีแลนด์นะคะ ปิดลงก็เป็นถนนแล้วนะคะ ถึงที่เก็บหอยแล้วค่ะ จะมีหอยไหมเนาะ มีเปลือกไหมแต้ม มันต้องอยู่ข้างลึกๆ อันนี้น้ำมันตี อันนี้มันตายขึ้นมา น้ำกำลังขึ้น แล้วอันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อ ที่มันตายแล้ว ช้างมันลื่นบาดตีนนะลูก ลื่นนะลูก ไม่ เรามาไม่ถูกที่เองแหละคิดว่า คือหนักแท้ มันต้องเป็นอย่างนี้แหละ ว่า มันตายปะวะ
โอ้ อย่างใหญ่อะ ทำไมตัวมันใหญ่จัง ตัวอันนี้ยังแบบพอดีพอดี ดูอันนี้ มันเริ่มเลยอะ น้ำมันขึ้นแล้วอะ แต่แบบนี้ค่อยน่ากินเนาะแบบเนี้ย
เออ มันตัวใหญ่ เอาไปถือไว้ น้ำขึ้นแล้วนะ ขึ้นเร็ว มันต้องเอาตัวเล็กๆ อย่างป้านั่นแหละ เอามือออกดิจัน หอยใหญ่ หอยใหญ่ ขายหอยเมืองนอกค่ะ ขายหอยเมืองนอกได้แต่แค่กิน ไม่ได้รวยนะคะ ขายหอยได้แต่แค่กิน ล้างหอยก่อนพี่น้อง สั่นหอยสิเหม็น
ก็มีซอสด้วยเนี่ย ก็ดีเลยแล้วว่า ผม
จะไปทำอะไร อย่าไปอีก ตัวนั้นมันไม่เปิดปาก เอาเปิด เปิด เปิดเร็ว
แลบลิ้นไหม
เปิดปากเร็ว รีบใส่น้ำ
มันฉีดน้ำอ่ะ
ป๊าป๊า หอยอันนี้มันฉีดน้ำได้ อย่า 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 อย่า
ตัวนี้มันจะฉีดน้ำ ตัวมันจะฉีดน้ำ
อย่าเพิ่งมา
อย่า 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 อย่าหยิบมัน บอกว่าอย่าหยิบมัน มันจะฉีดน้ำ
นี่แหละมันแลบลิ้นเพราะว่ามันจะคายทรายตอนนี้แหละ
ว่าเดี๋ยวแซลมอนกับน้ำก็มีนะ แซลมอน
เนาะ
เฮ้ย
ลองชิมอันนี้เนี่ยถ้านี้ข้างนอกมันสุกอยู่
โอ้ หอยขอยาฉีดน้ำใส่นะ
อร่อย
ไม่โอดีสำหรับจำก็กินได้ทั้งสองอ่ะ
อย่างนี้เลยป่ะล่ะไม่ต้องติดเลย
สำหรับจำก็กินได้ทั้งสองก็อร่อยทั้งคู่
ล้างหอยจ้าล้างหอยพนักงานล้างหอย ที่ได้กินบ่เนาะเล็บยาวๆใส่พอดผงซักผ้าพร้อมให้ได้บ่
แม่น
เป็นฟองไม่ใช่ใส่น้ำยาล้างจานพร้อมผู้ติตั้งอยู่ข้างๆนี่ เบิ่งแน่พี่น้องกับบ่แทะให้แน่นอนเอามาเบิดหมูเอาไว้บนข้างบน ไหนหอยล้างเสร็จหรือยัง
เอาเถอะ หอยร้าน
เบิ่งแน่พี่น้องหอยใหญ่ๆอูดปูดอีดปีดอยู่
ไม่แบบหอยที่ร้านแต่ว่าแบบเปลือกมันสวยกว่าเนาะ ถูกเออใช่
เพราะมันเป็นหอยเลี้ยงเนาะ
เอา
เลี้ยง
หอยคือมีขนท่านี่ สลายจับหอยค่ะ แม่พี่น้องอันนี้มันจักโตแล้วนี่ ปูดปูดอยู่
ปลาปลาไม่อุ่นปลา
หอยธรรมชาติจ้ะพี่น้องจ้า อันนี้นี่สิได้จัก10โตแล้ววันนี้ เบ้ยผู้น่าผู้น่า หอยใหญ่ซ้ำอุ้งมือพี่น้องจ้า
บางไม่บางตัวมันจะ
ถ้ามียอดกฐินนะเข้ากันเลย
บ้าอยากจะฟังก่อนว่ารสชาติจะเป็นยังไง
ดู นี่อยากกิน แล้วก็กินอะไรได้ไหมคะ
ไม่ใส่ใบสะระแหน่ น้ำจิ้มไม่ได้ใส่น้ำจิ้มอย่างนี้
ไม่ไม่ใส่หนูตั้งก็ไม่ใส่
ใส่แค่น้ำพริกเผากับ หอมแค่นั้น
โอ้
ต้องใส่
ใส่เหรอ
น้ำจิ้มใส่
หนูจะไม่ใส่
ต้องใส่